สวัสดีครับอยู่กับเพชรพญาแลฟาร์มเห็ดชัยภูมิครับวันนี้พามาดูความคืบหน้าหลังจากที่เราทำการตัดใยไปนะครับ ก็ เดี๋ยวจะมาพูดถึง อ่ะ ปัญหาและอุปสรรคให้ฟังนะครับ อ่ะตอนนี้ก็ หลังตัดใยมาวันนี้ประมาณวันที่ห้านะครับ ก็มีเห็ดเกิดขึ้นมาแล้วนะ ก็ นี่คือลักษณะเม็ดเห็ดที่กำลังก่อตัวนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูไปก่อนนะแล้วผมจะบอกว่า ปัญหา และอุปสรรคในรอบนี้มันคืออะไร โอ้ดอกสวยนะครับ ดูนะ ทุกคนดูนะครับ นี่นะ ดูนะครับ เดี๋ยวเรามา ดูกันว่า มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ดูด้านล่างนะครับ อ่ะทีนี้นะครับ สิ่งที่ เจอนะครับผมใส่กากมันไม่ถึงตันนะอย่างที่บอกโรงนี้ประมาณแปดร้อยกิโลนะครับ จะพบว่า ชั้น ด้านนี้จะติดเม็ดก่อนนะครับเข้ามาทางทิศตะวันออกนะนี้ทิศตะวันตกนะครับคนหาหน้าลงทิศตะวันตก ชั้นนี้ จะติดเม็ดก่อนนะ อยู่ในบริเวณโซนนี้ครับ ที่หลังจากตัดใยสามวันนะครับแต่ตอนนี้ล่วงมาประมาณห้าวันหกวันแล้ว โซนนี้ติดเม็ดครับแต่ สิ่งที่สังเกตก็คือนะตอนที่มันยังไม่เป็นเม็ดพวกนี้นะ จะเป็นใยประมาณเนี้ย แล้วจะมีลักษณะเป็นเหมือนเส้นทะแยงใยแมงมุมไม่ยอมรวมดอกสักทีทั้งทั้งที่รูอากาศก็มีนะครับฝั่งนี้สองจุดเลยนะทีนี้นะครับก็ผ่านมาหลายวันผมก็สังเกตอาการอ่าทำไมเห็ดนะชั้นบนก็จะเป็นเป็นใยนะครับแล้วไม่ยอมติดดอกสักทีเอ๊ะทำไม เห็ดในโรงเรือนถึงบ้าใยได้ทั้งทั้งที่เราเดินเข้ามาอุณหภูมิในโรงเรือนก็พอดีนะครับชั้นเพาะก็เอามือไปจับไปแตะทุกอย่างเย็นหมดเลย โอ้ชั้นเพาะเย็นหมดแล้ว อาจะให้เปิดอากาศก็ไม่กล้านะครับแต่ทีเนี้ยนะครับสิ่งที่อยากจะบอกก็คือ เห็ดเขารับรู้ได้ดีกว่าคนนะครับเขารับรู้สภาพอากาศได้ดีกว่าคนถึงจะไปแตะชั้นเพาะเนี่ยแล้วมีความชื้นนะครับ แต่เขามีอาการบ้าใยขึ้นมานะครับ ก็ ทำการเปิดโรงเรือนเลยครับ เมื่อคืนนะครับ ผมเปิดหมดคืน ตอนเช้ากลางวันผมเปิดตลอดนะครับ ผมไม่ปิดโรงเรือนเลย เพราะอะไรนะครับ เพราะว่า ภายในเล้าเนี่ย บนชั้นเพาะคือตัวบ่งบอกอาการของเห็ดได้ดีที่สุดว่าเขากำลังเจอกับปัญหาอะไรอยู่นะครับ เขากำลังเจอกับปัญหาอะไรอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาบ่งบอกก็คือ เขาบ้าใยนะครับ เขาบ้าใย ก็แสดงว่าเขามีความร้อนในชั้นเพาะที่ค่อนข้างสูงนะครับ ทั้งๆที่เราจะเอาประหลอดมาทิ่มแล้วก็ตามนะครับ เอามือมาจับแล้วเย็นก็ตามนะครับ แต่เห็ดเขาบอกว่า มันมีความร้อนอยู่นะ อ่า นะครับ ชั้นบนฝั่งนี้เมื่อวานไม่มีเม็ดเลยนะครับ วันนี้ก็ติดเม็ดมาแล้ว เพราะว่าเปิดให้อากาศนะครับ เปิดให้อากาศกากมันผมบางนะเนี่ย <laughs> บางมากด้วยนะครับ ไม่มีเส้นใยนะครับ เมื่อวานไม่มีเส้นใย วันนี้มีเส้นใยเดินขึ้นมา แล้วก็พอให้อากาศไปปุ๊บนะครับ รัดตัวเกิดดอกนะ รัดตัวเกิดดอก เนี่ยชายผ้าที่ผมว่าทำไมชอบเอาผ้ามามัดนะครับ เนี่ยเขาเกิดแบบนี้นะครับ เนี่ย <laughs> เขาเกิดแบบนี้ นะ มันก็จะได้เก็บตรงชายผ้าด้วยนะครับ ฝั่งนี้ ถ้าดูแรกๆนะครับ หลังจากตัดใยสามวันไม่มีวี่แววว่าเห็ดจะเกิดเม็ดเลยนะครับ มีชั้นว่างๆเปล่าๆ เส้นใยก็หลบลงใต้ชั้นหมด เหมือนจะไม่มีดอกเห็ดให้เก็บเลยนะครับ เหมือนจะไม่มีเลยนะครับ ยิ่งชั้นล่างยิ่งแล้วใหญ่เลย <laughs> เมื่อวันที่ดูนะครับ ตอนนี้ใยก็เริ่มฟื้นนะครับ หลังจากที่ความชื้น ลดได้ที่นะครับ เมื่อเราระบายอากาศและความชื้นเหมาะนะครับ เขาก็เริ่มเดินเส้นใยแล้วก็ เดี๋ยวเขาจะทำการรัดตัวขึ้นดอกหน้าชั้นนะครับ แบบนี้นะ เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาเจอปัญหาอาการบ้าใย ชั้นเพาะ จะแห้งไม่แห้ง ก็ตามนะครับ ต้องเปิดอากาศก่อน หลอกให้เห็ดเขาติดเม็ดมาให้ได้ก่อนนะครับ แต่ส่วนมากฤดูนี้ช่วงนี้นะครับ สังเกตดีๆ ถ้าใครรดน้ำตกใต้ชั้นเหมือนผมอะ ชั้นเพาะจะไม่แห้งหรอก ผมเปิดอากาศมาประมาณสองวันแล้วนะเนี่ย นะครับ ก็เปิดแบบนี้เลยนะครับ เปิดแบบนี้เลย ถ้ามีลมโชยเข้ามาผมก็จะ จะยก ผ้า ขึ้นประมาณนี้ แล้วก็เปิดไว้แบบนี้นะครับ เปิดไว้กว้างมากเลยนะครับ มีสแลนบังด้านบนประมาณนี้ นะ ก็เนี่ยครับ ตอนนี้เห็ดก็ ทยอยติดเม็ดมาเรื่อยๆครับ ด้านบนก็เริ่มติดเม็ดมาเรื่อยๆ อ่า ต้องใจเย็นนะครับ ต้องใจเย็น บางทีเขารอสภาพอากาศของเขา เนี่ยเห็นไหมครับ ขนาดเปิดอากาศขนาดนี้ดอกยังเป็นขน นี่คืออาการเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ ครั้งแรกๆคือเป็นขนแล้วแล้วไม่สามารถรวมดอกได้เลย นะ เนี่ยครับ นี่ก็เป็นลักษณะดอกของ เชื้อเห็ดฟางเพชรพญาแลที่ทนต่อสภาพอากาศที่ติดเม็ดไปก่อนหน้านะครับ เม็ดเม็ดที่ไม่แข็งแรงยุบนะครับ เม็ดที่แข็งแรงเขาเขาก็เจริญเติบโตต่อไป ชั้นที่สองก็เริ่มเห็นดอกเห็นอะไรมาแล้วนะ ตรงช่วงกลางๆนะครับ ด้านล่างก็ เริ่มเห็น กัน ปรับปลายแล้วนะครับ เดี๋ยวดอกเล็กเปิดอากาศวันนี้เดี๋ยวเขาทยอยขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเขาทยอยขึ้นมาเนี่ยด้านล่างก็มีดอกนะ แบบนี้นะครับ สิ่งสำคัญก็คือเรื่องอากาศนะ หลายคนหวงอากาศนะ สภาวะหวงอากาศ เห็นว่า โอ้ยผมเข้าไปแล้วนะ ผมเข้าไปแล้วแต่ก็รู้สึกว่า มันอากาศพอดีอยู่ อ่า แต่ทำไมมันบ้าใย ถ้าเกิดอาการบ้าใยผมจะทำไง ผมกลัวชั้นเพาะมันแห้งนะครับ อ่า ผมกลัวเห็ดมันไม่ อ่า ติดเม็ด ผมกลัวความชื้นหมดนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับ เห็ดฟ้องบนชั้นเพาะว่า อ่า มีเส้นใยขึ้นมาหนาปกคลุมชั้นเพาะแล้วคุณไม่ทำการให้อากาศเขานะครับ <coughs> มันหมายความว่าคุณจะไม่ได้เห็ด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคุณให้ อ่า ให้อากาศเขานะครับ แบบนี้นะ อ่า คุณจะได้เห็ดนะครับ ทีนี้นะครับ พอเห็ดเม็ดโตนะครับ โตประมาณกลุ่มนี้นะ โตประมาณกลุ่มนี้ครับ เราสามารถให้ความชื้นได้นะครับ โดยถ้าชั้นพอแห้งนะครับ เราสามารถเอาน้ำมาโชยหน้าชั้นได้นะครับ เพื่อรักษาความชื้นชั้น แล้วเห็ดเขาก็จะเจริญเติบโตต่อไปได้ ส่วนดอกที่ตามเดี๋ยวเขาก็เกิดตามมาอีกได้เรื่อยๆนะครับ ชั้นเพาะด้านล่างผม ตอนนี้ก็ชั้นล่างมันจะเป็นชั้นที่แห้งไวกว่าเพื่อนนะครับ แต่ในชั้นเนี่ยมันมีความชื้นอยู่ อย่างที่ผมบอกไปว่าผมใส่กากสดไป อ่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ กากล้างแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นการรักษาความชื้นของหน้าชั้นเวลาเปิดอากาศเนี่ยมันจะไม่ได้ซีเรียสมากสักเท่าไหร่นะครับ มันก็จะสามารถให้อากาศได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะ ก็เนี่ยมันเป็นผลดีว่าเวลาเราให้อากาศ อ่า กับชั้นเพาะนะครับ มันจะไม่ได้มามีความกังวลว่า อ่า หน้าชั้นจะแห้งไวนะครับ เห็ดจะติดเม็ดทันหรือเปล่านะครับ การใช้เปลือกสดกากสดเนี่ยมันก็เลย อ่า มีความสำคัญเหมือนกันนะครับ โซนไหนที่แสงส่องถึงเร็วนะครับ มันก็จะมีความแห้งไวกว่าเพื่อน แล้วบริเวณแบบนั้นเราก็สามารถโชยน้ำได้ โชยน้ำให้มันชื้นสักหน่อยก็ได้นะครับ อ่า ก่อนที่เห็ดชุดต่อไปเขาจะติดเม็ดขึ้นมาก็โชยไว้ได้นะ แต่ของผมมันในชั้นข้างในมันชื้นอยู่นะครับ มันแห้งแต่ผิวหน้า ผมก็ยังไม่ทำอะไรเขา ผมก็จะปล่อยอากาศไปก่อนแบบนี้นะครับ เพราะว่าเห็ดมันสามารถเดินขึ้นมาติดดอกได้อยู่แล้ว ก็เนี่ยนะครับ ลักษณะทรงดอกของเพชรพญาแลก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ กากล้างผสมสดนะครับ แปดร้อย กิโลกรัม กับเห็ดฟางหนึ่งโรงเรือน ที่กำลังเริ่มทยอยออกผลผลิตมาให้ดูได้ชม สายพันธุ์ตัวนี้ก็จะดอกประมาณนี้ครับ ดอกสันทัดไม่ใหญ่มาก แต่ว่าน้ำหนักดีนะครับ น้ำหนักดี ดอกทรงสวยนะ อันนี้ก็ตอนเย็นก็น่าจะได้เก็บนะครับเนี่ย เกิดแบบนี้ ส่วนผสมผมก็มีแค่ปูนขาว อี เอ็ม กากน้ำตาลลำ ยี่สิบ กิโลนะครับ ไม่ได้ใช้ขี้วัวนะครับ ไม่ได้ใช้ขี้วัวในการผสมเปลือกมันนะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะ มันมีอาการบ้าใยนะครับ <coughs> เมื่อวานยิ่งกว่านี้นะครับ ที่ผิวเขาไม่เกลี้ยงเพราะเขามีอาการบ้าใยมาก่อนนะครับ เขาทีนี้พอใยเขายุบนะครับ มันก็เลยจะออกอาการประมาณนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าลูบออกดอกเขาก็เกลี้ยงนะครับ แต่มันเป็นใยที่ อ่า เขาหดเข้าไปกับดอก ถ้าอันไหนที่ดอกพออากาศนะ ผมหาก่อนมีหรือเปล่านะ ถ้าดอกพออากาศนะครับ เขาจะเกลี้ยงเลยนะครับ เขาจะเกลี้ยงเกลา <laughs> นะ เนี่ยครับ กำลังติดเม็ดมา เห็ดที่ทยอยออกแบบนี้นะครับ ดอกเขาจะได้น้ำหนัก ดอกได้ขนาดความพอเหมาะตรงตามสายพันธุ์ แล้วก็เห็ดออกได้นาน ออกได้เรื่อยๆ เก็บได้เรื่อยๆนะครับ ก็วันนี้หลังจากตัดใยมาห้าวัน หกวันหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับ ก็มาอัปเดตนะครับ แล้วก็เล่าประสบการณ์ให้ฟังโดยพอประมาณนะครับ นี่ก็เริ่มเริ่มมากันแล้วนะครับ ชุดล่างชุดกลางชุดบนนะครับ คอยมาดูกันว่าโรงเรือนเล็กๆของเราจะได้เห็ดแกงสักกี่กิโลนะครับ โรงนี้เป็นตัวใช้ทดสอบแม่พันธุ์นะครับ แม่พันธุ์ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์ขนาดดอกกลางๆนะครับ ถึงดอกเล็กได้แต่เปลือกก็หนานะ เพราะว่าอ่าหนึ่งเลยอาหารสมบูรณ์สองแม่พันธุ์เขาแข็งแรงนะครับ แล้วก็ทนต่อสภาพอากาศนะ อ่า ฝั่งนี้ไม่คิดว่าจะเห็นดอกเห็ดสักดอกนะครับ เหมือนไม่มีเลยนะ เหมือนไม่มีเลยครับ หลังจากให้อากาศไปเมื่อคืนก็เนี่ยเริ่มเห็นเขาเห็นรางเห็นอะไรขึ้นมาเยอะเลยนะ เนี่ยกำลังติดเม็ดมาครับ นะตรงกลางตรงอะไรก็ตามมานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับไม่ต้องกลัวการให้อากาศถ้า เห็ด <coughs> บ้าใยนะครับ มีการเดินใยในโรงเรือน เปิดโรงเรือนเหมือนผมเลย เปิดแบบนี้เลยนะครับ เปิดไปเลย ผมเปิดหมดวันนะ หมดคืนด้วย เมื่อคืนนะครับ ยังไม่ได้ปิดเลยตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น อ๋อไม่ใช่ตอนเย็น เมื่อวานตั้งแต่เช้า เช้าก็แง้มครึ่งประตูนะครับ พอตกตอนเย็นมาผมก็เปิดไว้หมดประตูเลย <coughs> ลม ลมก็พัดไปพัดมานั่นแหละนะครับ อ่า ทีนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาน้ำเข้านะครับ จะ เดี๋ยวจะเปิดน้ำตัวนั้นแล้วก็ราดพื้นให้เกิดความชื้นไว้นะครับ เพื่อเขาจะได้ดึงความชื้นขึ้นไปข้างบนนะ เพื่อให้เกิดสภาวะที่เขาหล่อเลี้ยงดอกเห็ดได้นะครับ เพื่อให้เขาเจริญเติบโตต่อไปครับผม อ่ะ คลิปนี้ก็คงฝากเรื่องการดูแลใน หน้าฝนนะครับ บางคนไม่กล้าเปิดอากาศเพราะว่ากลัวแห้ง แต่อย่าลืมนะครับว่าหน้าฝนฝนตกบ่อย ความชื้นสัมผัสในอากาศสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเปิดไว้แบบนี้ก็จะแห้งช้านะครับ เห็ดก็ชั้นก็จะหมาดพอดี เห็ดก็จะไม่อบอ้าวเกินไป แล้วก็จะสามารถเดินติดเม็ดได้ไวและง่ายขึ้นนะครับสำหรับเห็ดฟาง เห็ดอื่นๆด้วยเหมือนกัน มันเป็นฤดูกาลของเขานะครับ การดูแลก็จะไม่ได้ยุ่งยากมากมายสักเท่าไหร่นะครับ แต่ขอให้เข้าใจให้เข้าใจเขาบ้าง <laughs> เดี๋ยวเขาก็ออกมาให้เราได้เก็บแน่นอนนะครับ อ่ะ คลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ฝากดูโฆษณาทางช่องด้วยนะครับ ก็เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปดีๆออกมานำเสนอต่อไป ท่านใดสนใจเชื้อเห็ดฟางเพชรพญาแลนะครับ ก็ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า สาม เก้า หนึ่ง หก สี่ เบอร์โทรด้านล่างนะครับ ก็ผลิตเป็นรอบนะ ผลิตเป็นรอบนะครับ เพื่อควบคุมคุณภาพของเชื้อเห็ด แต่ละรอบให้ได้เป็นไปตามมาตรฐานของทางฟาร์มนะครับ <coughs> โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับ เดี๋ยวจะพามาเก็บเห็ดกันนะ คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ครับ เจอกันใหม่ สวัสดีครับ